สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะแม่เอ๋จะพามาทำเมนูขนมไทยโบราณนะคะ ซึ่งทำง่ายแล้วก็อร่อย อย่างขนมบัวลอยค่ะ แล้วแม่เอ๋จะใส่ไข่หวานลงไปด้วย
สีสันสวยงามเนื้อนุ่มหนึบหนับ และหอมมันด้วยน้ำกะทิอัมพวากะทิแท้ 100% อร่อยเหมือนกะทิคั้นสดเลยค่ะ สำหรับนะคะส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่า น้ำดอกอัญชัน น้ำใบเตย กะทิอัมพวากะทิแท้ 100% น้ำตาลทราย เกลือ น้ำตาลมะพร้าว ไข่ไก่ แล้วก็ใบเตยมัดค่ะ เตรียมดอกอัญชันสดหรือแห้งก็ได้นะคะ เตรียมใบเตยตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็อัญชันค่ะ นำกลีบเลี้ยงนะคะ แล้วก็เกสรออกช่วยทำให้ไม่ขม นำน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงในถ้วย แล้วก็ช้อนนะคะ คนคนคน จะออกสีน้ำเงินนะคะ กรองดอกอัญชันออก แล้วก็เติมน้ำมะนาวเล็กน้อยนะคะ จะได้น้ำอัญชันที่ออกเป็นสีม่วงค่ะ ใบเตยนะคะ 5 ใบล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นท่อน ใส่เครื่องปั่น ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย ปั่นให้ละเอียด เสร็จแล้วนะคะ เราก็กรองกากออกค่ะ เราก็จะได้สีเขียวจากใบเตยค่ะ อันนี้เราจะนำผสมแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียว1ส่วน ผสมกับน้ำเปล่าทีละน้อยค่ะ คนคนสักเล็กน้อยค่ะ พอที่จะปั้นได้นะคะ เราก็เปลี่ยนมาใช้มือค่ะ นวดแป้งจนแป้งเนื้อเนียน แล้วก็พักไว้ แป้งส่วนหนึ่งค่ะ เราจะทำเป็นสีม่วงเนาะจากดอกอัญชัน เราก็นำน้ำที่เราคั้นออกมานะคะ มาผสมกับแป้งค่ะ เหมือนกันค่ะ เราก็นวดเนาะจนเป็น เนื้อเดียวกัน เนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของ สีเขียวค่ะ ก็ผสมน้ำใบเตยกับแป้งนะคะ จนได้แป้งสีเขียว นำแป้งข้าวเหนียวค่ะ โรยบนจานหรือบนถาด ซึ่งวิธีการเราจะปั้นกลมก่อนค่ะ แล้วก็ ปั้นเป็นวงรีแบบนี้นะคะ กดเล็กน้อยได้ ใช้มีดนะคะ แบ่ง ครึ่งตามแนวเฉียง ตามวิดีโอค่ะ เราจะนำน้ำเปล่าค่ะ มาทาตรงรอยที่เราแบ่งเมื่อกี้ กลับด้านค่ะ แล้วก็ประกอบเข้ากัน จัดแต่งทรงเล็กน้อยค่ะ เราก็จะได้รูปหัวใจ ต่อไปค่ะ ก็เป็นสีม่วงค่ะ นี่ค่ะสีเขียว เราก็จะปั้นแป้งทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วเราก็นำแป้งที่เราปั้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำไปต้ม สังเกตนะคะว่าเราต้มไปต้มไปนะคะ แป้งจะลอยขึ้นมา แสดงว่าแป้งสุกแล้วค่ะ พอลอยขึ้นมานะคะ เราก็ใช้นะคะ ตะแกรงนะคะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ การตักพักขึ้นมานะคะ เราจะพักในน้ำเย็นอุณหภูมิปกติค่ะ ต่อมาเราจะทำน้ำกะทิที่เป็นหัวใจของบัวลอยค่ะ ตั้งหม้อไฟกลาง เทกะทิลงไป ขวด 500 มิลลิลิตร เราจะใช้หมดเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าใช้น้ำตาลโตนดก็ได้นะคะ เกลือ น้ำตาลทรายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนๆเนาะ เพื่อให้น้ำตาลละลายนิดนึง เราก็ต้มเคี่ยวนะคะ จนได้รสหวานมันตามชอบ เริ่มใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่แม่เอ๋จะใส่ไข่ก่อน แป้งข้าวเหนียวนะคะ จะได้มีพื้นที่ ให้ไข่ลง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่บัวลอยที่เราพักไว้นะคะ ลงไปในน้ำกะทิเลย ซึ่งหอมมากๆเลยค่ะ หอมไข่ หอมกะทิด้วย ง่ายๆเท่านี้ก็ได้ขนมบัวลอยที่สีสันสดใส หอมหวานนุ่มละมุนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมบัวลอยกันดีกว่าเนาะ หอมอร่อยมากๆเลย ซึ่งเคล็ดลับนะคะ คือต้องใช้กะทิที่ขาวข้นหอมมัน จะช่วยทำให้ขนมบัวลอยหอมมันอร่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้สะดวก มีกะทิที่ไม่ต้องคั้นเองให้ยุ่งยาก แบบกะทิอัมพวา ลองทำตามกันดูนะคะ
ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ